นาน พ่อครูสุขสบายดีใช่หรือไม่
สุขสบายดีพระเจ้าค่ะ โดยเฉพาะในเวลานี้ครูมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย
ดูสิ ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ ดูสิ มากันพร้อมหน้าเลยวันนี้ แล้วเจ้าล่ะ ถ้าข้าเดาไม่ผิด เจ้าคงจะเป็นศิษย์ใหม่ใช่หรือไม่
ใช่
เป็นศิษย์ใหม่ ฝีมือเพลงดาบของเจ้า ไปถึงขั้นไหนกันแล้ว
ถามข้าแบบนั้นน่ะ ข้าตอบให้ไม่ได้หรอก เพราะข้าไม่รู้ว่าข้าถึงขั้นไหน แต่ที่แน่ๆข้าไม่เคยปลาชัยให้ใคร ว่าแต่แม่นางพญาสุมามานจะลองปลาชัยให้ข้าสักครั้งข้าก็ไม่ขัดนะ
บังอาจ
ไม่รู้
นางพญา
ทำไมพูดจาแบบนี้
ปากกล้านะ
อารมณ์ยา
เฮ้ย ไม่
ไม่เอาลูก
สู้ไม่ได้หรอก
เตือนหลานมึงหน่อยสิ เธอเลยแม่นางพญาอย่ามัว ลีลาพูดเล่น
วันดีนะ
สู้มาเหนือใต้ ไม่ตื่นเต้นใช้พูดล้อเล่นเลลวน แม้เป็นผู้หญิง กับหญิงพยองส่งสายตามองคอมเมน
รู้จักน้อยๆไปนะ
ลองดูก็ได้ ว่าใครจะเด่นว่าใคร จะเพ่นพันผวน นางพญาแก่แม้เขาเป็นเก๊กวันนี้เจอเด็กท้าดวล
ปากดีซะด้วย คำพูดได้ยินไม่ละนางพญา คงไม่รู้ ว่าข้าเป็นใคร ถ้าอยากลองดีเจอได้ คิดมาก้าวกายก็ควร จะสอนให้หนูให้รู้สำนึก ให้เจ้าสะอึกนึกอาย
ก็เข้ามา
เรานางพญา ผู้ยิ่งใหญ่ มาเจอกันได้ รีบด่วน
ระวังตัวเจ้าค่ะ
จะสอนให้หนู ให้รู้ร้อนหนาวจะไม่ปล่อยให้เจ้า ลอยนวล ไอเด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
พญา
ไอเด็กหน้าแก่ ปากดีนะ
ว่าไม่สิ้นกินน้ำนมไม่เจ็บเลยว่าหน้าแก่เนี่ยมันหน้าเคือง จับดาบแล้วเข้ามา
อยากจะรู้นะ ว่าฝีมือกับฝีปากของเจ้า อะไรมันจะเก่งกว่ากัน
ก็ลองดู นางพญาระวังตัวเจ้าค่ะ เฮ้ยไปห้ามหลานดิ
นางพญา
ไอ้หนุ่มคนนี้เพลงดาบไม่เบาเลย เป็นใครกันแน่เข้ามา โอ๊ย พญา
ที่นี่แผ่นดินตะเกิงใหม่ เพลงดาบแผ่นดินอื่น มึงอย่ามาใช้ที่นี่
ทีแรกก็นึกว่าจะแน่ ที่แท้ ก็แค่จำอวด
เดี๋ยวมึงไปเจอกูช่องวัน
เฮ้ย
โอปิทะเล
อย่าเพเยอเย่อหยิ่ง
เอาอีกแล้วเหรอ
อย่ามาเพเยอ
มึงไม่เข็ดเหรอ
อะไรวะ
กูไม่ใช่หอยนางรม
อะไรคือหอยนางรม
ไม่เหยอ
หอยนางรมเพเยอ แค่นี้ก็คิดไม่ออก
และสะแยะล่ะ
ยิ้ม
อ๋อ
อารมณ์พญา ฟังครูนะลูกนะ
ครับครู
ฝีมือเจ้าสู้นางพญาไม่ได้หรอกเชื่อครู อย่าปากเก่งกับนางนัก
ครู
อยู่ที่นี่ทำเนื้อทำตัวให้มันดีนะลูก
ครับท่านครู
เด็กคนนี้เป็นใครกัน มาจากไหนกันแน่
บอกได้
คนคนนี้ไว้ใจได้
อ๋อ
เจ้าอยากรู้อะไร ถามผู้ชายคนนี้ครูขอตัวก่อนนะลูกนะ
ครูไม่อยู่กับศิษย์ก่อนเหรอ
ครูไปละ
ได้ครับ
ไปแล้วลูก
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ครูไปง่ายจังเลย
ท่านนามใด
เข้าหมดอุ้ยโถ ลูกกระสือบ้าไหมเนี่ย
ฉันเอง
เฮ้ย เอ้า นึกว่าตายไปแล้ว
ยังอยู่แต่องค์ปินทะเลนะถวายพระพจน์แล้ว
กระหม่อมนางมนทยา เป็นใครกันแน่
ข้ารองพญา ราชบุตรแห่งอังวะ
ราชบุตรอังวะ
ที่ข้ามา เป็นคำสั่งเสียของท่านลุงปิดทะเลก่อนท่านจะสิ้นใจ
พระองค์สิ้นแล้ว
ถูกต้องแล้ว ท่านบอกให้ข้าเดินทางมาที่นี่ เพื่อรับตัวพระเจ้าป้าเมียวดีพร้อมด้วยลูกของเขากลับสู่อังวะการครั้งนี้ข้าต้องพึ่งเจ้า
พระองค์จะมาช่วยเมียวดีออกจากที่นี่
ใช่เลย
กระหม่อมดีใจ เมียวดีจะได้พ้นจากขุมนรกนี้สักที
เจ้ารู้หรือเปล่าพระเจ้าป้าข้าอยู่ไหน
ขอเดชะ พระองค์คนเดียวเนี่ย ช่วยนางไม่ได้แน่ กระหม่อมชื่อมนทยา จะเป็นกำลังเสริมให้อีกแรงหนึ่งถ้าอยากช่วยนางคืนนี้ยามสองปราสาทล้างหลังวังกระหม่อมจะไปรอที่นั่นพระเจ้าค่ะ
แล้วเจอกันมนทยา
กระหม่อมฉันจะไปรอพระองค์ท่านนะ
ไว้ใจได้
รีบไปนะพระเจ้าค่ะ
ท่านมนทยาแล้วข้าจะตามไป
คนนี้ก็เคยช่วยองค์ปินทาเลไว้
ข้าไปก่อน